อยากบอกขอบคุณมากครับผมทำบ้านได้สวยมากครับพ่อแม่ผมดีใจมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับผม
เดี๋ยวขอชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะคุณแม่
เต็ม10
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทีมงานนะคะมาเตรียมพร้อมสำหรับการเก็บภาพสวยๆของบ้านคุณต๋อค่ะบังเอิญได้เจอเจ้าของบ้านอันนี้ไม่ได้นัดไว้
อันนี้ไม่ได้นัดครับอันนี้เรียวๆเลย
ค่ะก็อยากรู้ว่าคุณต๋อ
ดีครับเมื่อเลยแล้วมาดูก็เห็นช้าแป๊บเดียวเสร็จแล้วงานเรียบร้อยดีมาก
ถูกใจไหมคะ
ได้ครับ ทุกอย่างดีมากเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ตอนแรกผม search หาใน อินเทอร์เน็ตพอสมควรนะครับบริษัทสร้างบ้านที่นครราชสีมา
ครับ
เราเห็นรีวิวที่นี่ค่อนข้างดีครับเลยตัดสินใจเลือกแล้วก็ทีมงานดีมากครับติดต่อ
ค่ะ ก็คือของเราก็ทีมงานช่วยกันดูแล
ช่วยเหลือเต็มที่ครับก็คิดว่าเป็นพี่เป็นน้อง
ใช่แล้วเราก็มีไลน์กลุ่มนะคะก็คือถ้าลูกค้าที่สร้างกับบริษัทเรากลุ่มนี้เราจะไม่ลบเวลาบ้านมีปัญหาหรือเป็นยังไงหรือจะถามอะไรสงสัยอะไรค่ะ
อยากบอกขอบคุณมากครับผมทำบ้านได้สวยมากครับพ่อแม่ผมดีใจมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับผม นะครับผมยินดีมาก
ครับ
ค่ะวันจันทร์เราก็จะส่งมอบบ้านกันนะคะก็คุณต่อไม่ได้มา เป็นข้อความเล็กๆน้อยๆฝากถึงค่ะครอบครัว ค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วคุณแม่เสร็จแล้ว
ค่ะเลิกสะดวกสบาย
สะดวกค่ะ
หมายถึงว่ามาอยู่ตั้งแต่ 18 กรกฎาคมเลยเหรอครับอ๋อมาอยู่ดูบ้านตั้งแต่นั้นเลย
มาบ้างไม่มาบ้าง วันนี้ปล่อยเต็มที่เลย
โอเคครับ มีอะไรเล่าสู่กันฟังครับวันนี้มาดูมาคุยกันนิดๆหน่อยๆครับมาเยี่ยมเยียนครับบ้านเสร็จแล้วมาส่งมอบบ้านกันครับเดินชมครับเดินชมด้วยกันครับพี่เต๋า มาเลยสบายชิวๆครับเราชอบแบบความธรรมชาติครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับ
สวัสดี
ครับ เลยสวัสดีครับ
คุณพ่อคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงนะคะแล้วก็พี่เต๋าด้วยค่ะ
คุณพ่อบุญเลี่ยมใช่ไหมครับ ครับผมครับคุณแม่ถนอมนะครับแล้วก็พี่เต๋านะครับพี่เต๋าอันนี้น้องสาวคุณแม่
น้องสาว
ชื่อเล่นชื่อ
ไม่มีเล่นชื่อเสมอใจ
เสมอใจ คุณป้าเสมอใจเห็นไหมมาวันแรกจนมาถึงวันนี้ก็ยังได้เจอกันนะ ดีใจครับดีใจวันนี้เรามีโอกาสได้มาส่งมอบบ้านกันนะครับคุณแม่ อยากถามความรู้สึกส่วนตัวหน่อยครับเป็นยังไงบ้างคุณแม่คุณพ่อ
ดีมากครับดี
ครับ
พอใจ
ทางทีมงานเราดูแลดีไหมครับ
ดีให้ไม่ต้องมาวุ่นวายมากเลย
ใช่ไหมครับ
ผมไม่เคยมาดูผมเชื่อใจไม่มาดู
พี่ไม่เคยมาดู
มั่นใจ
เขาไว้ใจ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เต๋าเหรอคะ
เป็นไงบ้างพี่เต๋า
ดีไหม
พอใจผลงานครับพอใจผลงานนะครับครับ
คุณแม่มีความสุขกับบ้านหลังนี้ยังไงบ้างคะ
สุขมาก ดีค่ะดี
ดีใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆที่เรามามอบให้คุณแม่แล้วที่ได้สรรสร้างกันมา
โอเค
เห็นไหมครับพี่เห็นสังเกตมาตลอดใช่ไหมครับ
ดีโครงสร้างมั่นคง
มั่นคงค่ะ
ครับครับวันแรกยังจำได้เลยว่าคุณพ่อพูดวันที่ลงเสาเอกใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกว่า เรื่องคุณภาพแล้วเรื่องความสามารถของพวกเราเนี่ยต้องดูกันไปก่อนสร้างเสร็จจะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้สร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้ว
ผมมาดีใจ ครับครับดีใจแล้วผมก็ครับ
พอใจมาก
ครับ
พอใจมาก
ครับ
พอใจมาก
อันนี้น้องชายผมเลือกทั้งหมดเลย
สวยค่ะแสดงว่าได้ไลฟ์สไตล์จากทางกรุงเทพ
ก็ดู Pinterest
สวยค่ะสวยค่ะ
เอาบ้านเขาอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวอย่างให้หลังอื่นบ้างนะคะคุณแม่อันนี้กระจกก็เลือกจากโฮมโปรเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
การสร้างบ้านตามสั่งครับวัสดุเราจัดสรรเองได้ครับ แล้วทางบริษัทก็คัดสรรวัสดุที่มีคุณภาพด้วยครับ จริงๆแกะเลยครับแกะเลยแกะให้คุณแม่ดูเลย
แกะเลย
มาเลยมาเลยมาเลย เล็กๆเราก็ไม่อยากให้ครับเราก็ให้ใหญ่หน่อยครับได้ใช้งานได้เลยครับ
วันนี้เรามีของขวัญมาให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับไม่ได้มามือเปล่านะครับมันมีความหมายที่ผมมอบให้นะครับ
ค่ะ
ตู้เย็นเนี่ยเวลาคุณแม่เอาอาหารมาเก็บไว้ใช่ไหมครับเวลาคุณแม่อุ่นอาหารนะครับให้คิดถึงพวกเราครับ J&P House ครับ ครับเวลาหิวนะครับก็คิดถึงนะครับเวลาฝนตกมาให้คิดถึงเรานะครับเพราะเราจะมีร่มมอบให้ด้วยครับคุณแม่นี่เลยครับคุณแม่นี่นะครับร่มนะครับเวลาฝนตกไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมี J&P House เราอยู่ครับครับกุญแจด้วยนะครับอันนี้กุญแจบ้านทั้งหมดครับจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับทุกหลังนี่ผมจะมีให้ก็คือเป็นไม้สอยมะม่วงครับคุณแม่ คุณแม่เป็นบ้านสวนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ปลูกเลย
ยังไม่ปลูกใช่ไหมครับ สามารถแปลงได้นะครับสามารถใช้เปลี่ยนหลอดไฟได้ครับมีประโยชน์ครับคุณแม่คุณแม่สามารถเปลี่ยนเองได้เลยครับ
อันนี้เป็น EM ไว้เวลาแบบห้องน้ำมันมีกลิ่นนะครับบ้านใหม่ๆแรกๆใช่มันก็อาจจะ ถ้ามันมีกลิ่นเราก็เติมมันนี่ลงไปก็คือทุกมีรูน้ำทิ้งตรงที่อาบน้ำแล้วก็ตรงอ่างล้างหน้าแล้วก็ตรง ชักโครกครับ
แต่ถ้าบ้านได้เข้าอยู่แล้วจริงๆอ่ะพี่เต๋าก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้นอกจากเราเดินทางไปไหนนานๆอย่างนี้ค่ะไม่ได้ใช้ห้องน้ำ
ระยะเวลา1 เดือนแรกครับใช้ได้ครับณปัจจุบันนี้ก็ใส่ให้ไว้แล้วนะครับ เป็นใบเสร็จนะครับไฟฟ้าอันนี้เอกสารทั้งหมดอยู่ที่นี่นะครับเมื่อทางการไฟฟ้าเขาติดต่อแล้วต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวทางเรา จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็ไปรับประกันเรื่องเกี่ยวกับวางท่อกำจัดปลวกนะครับ ดูแลทั้งหมด2 ปี
เดี๋ยวเขาจะติดต่อก่อนค่ะพี่เต๋าก่อนเข้ามาว่าจะมาฉีดสเปรย์ปลวกนะเขาจะมาทุก4 เดือนค่ะคุณพ่อค่ะแล้วอายุทั้งหมด ครบ2 ปีถ้าพี่เต๋าอยากต่อก็แจ้งเขาได้เลยค่ะ
ของเราก็บริษัทก็รับประกัน10 ปีเลยใช่ครับ ส่วนงานหลังคางานระบบไฟฟ้าประปาก็คืองานเต็กงานสถาปัตย์อื่นๆก็1 ปี แต่ถ้ามีอะไรก็แจ้งผมมาได้เลยครับเกิดหลังจาก1 ปีแล้วก็สามารถแจ้งได้ครับแต่ผมก็ช่วยดูแลประเมินอะไรให้ได้เหมือนเดิมครับ
ก็อยากให้พี่เต๋าคุณพ่อและคุณแม่นะคะให้คะแนนน้องๆทีมงาน J&P House นิดนึงว่า สร้างบ้านกันมาตั้งแต่งานฐานรากที่คุณพ่อเห็นเลยที่พี่เต๋าเห็นเลยอะค่ะได้ทำงานร่วมกับจบเจค่ะผู้จัดการเพ่ค่ะวิศวกรน้องแมนค่ะแล้วก็ QC รุ่นเป็นยังไงบ้างอยากให้คะแนนคุณพ่อคุณแม่อยากให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10เดี๋ยวจะขออนุญาตให้คะแนนนิดนึงนะคะให้คุณแม่ดูก่อนให้เต็มให้คุณแม่ดูก่อนให้เต็ม10เดี๋ยวขอชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะคุณแม่
เต็ม10
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณครับ99ขอบคุณค่ะคุณแม่คุณพ่อให้กี่คะแนนคะอ๋อ
ให้เท่าหนังธี่หยดแล้วกัน
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะโอเคค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับอยากให้คุณพ่อคุณแม่พี่เต๋าครับจุดพลุเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะครับ J&P House เนรมิตบ้านในฝันของคุณ ให้เป็นจริง
มีเสียงนิดหน่อย
ชัยโย
ไม่ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณจากใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณป้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับยินดีครับยินดีให้บริการครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลย